สวัสดีครับกับสถานการณ์บ้านเมืองที่มีปัญหามาให้ปวดหัวอยู่ทุกวันนะฮะเราก็มีเรื่องที่จำเป็นจะต้องมารู้ทันกันอยู่ทุกคืนเช่นเคยครับรู้ทันประเทศไทยกลับมาพบกับท่านผู้ชมวันนี้ช่วงแรกมีจดหมายที่เป็นความคิดเห็นจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเช่นเคยท่านผู้ชมท่านนี้อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณนพดลปัทมะนะครับซึ่งทางรายการก็เปิดเวทีตรงนี้ให้ท่านบอกว่าอย่างนี้นะฮะบอกว่าตามที่คุณนพดลให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่ตนเองกระทำอยู่ขณะนี้ ถือเป็นการประกอบวิชาชีพทนายความ และยังกล่าวอีกว่าแม้แต่ผู้ต้องหาที่ไม่มีทนายความนั้นศาลยังแต่งตั้งทนายให้เลย ทำไมคุณทักษิณไม่ได้ฆ่าใครตายถึงจะมีทนายความไม่ได้ ผมคิดว่าคุณนพดลกับผมมีความเข้าใจอะไรบางอย่างแตกต่างกันดังนี้นะครับประเด็นที่1ทนายความคือผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายและมีจิตใจที่รักความเป็นธรรมทนายจะรับว่าความเพื่อให้ลูกความของตนเองได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับว่าความเพื่อให้ลูกความของตัวเองพ้นผิดทั้งที่เขากระทำความผิดจริง หรือไม่ได้รับว่าความเพื่อให้ลูกความของตนเองไปเอาเปรียบคนอื่นเช่น เมื่อทนายรับว่าความให้ลูกความที่เป็นฆาตกรนั้นทนายไม่ได้มุ่งที่จะว่าความให้ฆาตกรนั้นไม่ต้องรับโทษใดๆ แต่รับว่าความเพื่อให้ฆาตกรนั้นได้รับโทษให้เหมาะสมกับความผิดของเขาอันนี้ประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2ท่านบอกว่า ผู้รับจ้างว่าความ คือคนที่มีความรู้ทางกฎหมายแต่ ไม่จำเป็นต้องมีคุณธรรม ผู้รับจ้างว่าความจะรับว่าความเพื่อให้ลูกความของตนเองพ้นผิดเท่านั้น โดยไม่สนใจว่าข้อเท็จจริงคืออะไร หรือรับว่าความเพื่อให้ลูกความของตนเองได้เอาเปรียบคนอื่นให้มากที่สุดเท่านั้นทำทุกอย่างเพียงเพื่อเงินอย่างเดียวไม่มีอุดมการณ์ใดๆ ประเด็นที่3ครับทรพี คือคนที่ทำร้ายผู้ให้กำเนิดตนเอง ซึ่งผู้ให้กำเนิดนี้น่าจะตีความถึงผู้สนับสนุนให้เขาผู้นั้นมีความรู้ด้วย เพราะการให้ความรู้คือการให้กำเนิดทางปัญญานั่นเองประเด็นสุดท้ายนะครับนิยามของคำว่าทรราชท่านผู้นี้บอกว่าคือคนที่ทำลายแผ่นดินเกิดของตนเอง ฉะนั้นผู้ที่ให้การสนับสนุนคนที่มาทำร้ายผู้ให้กำเนิดตนเองเพื่อมาทำลายชาติของตนเองนั้น น่าจะได้ชื่อใหม่ว่าเป็นทรพาสอันเป็นคำผสมระหว่างทรพีกับทรราชนั่นเอง อันนี้ก็เป็นความเห็นของท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับไม่ได้ลงชื่อแต่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็จะเชื่ออะไรก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะร่วมแสดงความเห็นในรายการก็ส่งเข้ามาได้หมายเลขแฟกซ์ 02-258-2324 หรือไม่ก็ส่งมาเป็นจดหมายตามที่อยู่ที่เราจะขึ้นให้หน้าจอช่วงนี้มีหลายประเด็นนะครับที่ทางสังคมทางบ้านเมืองกำลังต้องการความคิดเห็นจากท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญทิศทางใหม่ควรจะเป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการกับปัญหาบ้านเมืองซึ่งอึมครึมอยู่ในขณะนี้เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรต่างๆก็ดีควรที่จะมีการดำเนินการอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับท่านที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วเรานำมาอ่านออกอากาศแล้วก็มีชื่อมีที่อยู่เอาไว้เนี่ยนะฮะเราก็จะจัดส่งหนังสือไปให้นะครับเป็นหนังสือเล่มนี้นะฮะการเมืองไทยหลังรัฐประหารนะครับหนังสือซึ่งพยายามตอบคำถามสำคัญสำคัญตอบโจทย์ปัญหาสำคัญสำคัญของบ้านเมืองในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของการเมืองและเรื่องราวของการเลือกตั้งหลังรัฐประหารนั้นน่าจะเป็นหน้ารูปร่างหน้าตาอย่างไรก็มาหาคำตอบดูในหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ลองส่งเข้ามาดูนะครับแล้วทางรายการจะจัดส่งไปให้สำหรับท่านที่อยากอ่านแต่ว่าขี้เกียจที่จะเขียนหรือว่าไม่อยากที่จะแสดงความคิดเห็นก็ลองไปถามดูตามร้านหนังสือนะครับทราบว่ามีวางขายอยู่ตามร้านหนังสือใหญ่ๆร้าน C1 ร้านแพร่พิทยาศูนย์หนังสือจุฬาศูนย์